คืนนี้ให้พักผ่อนช่วงหัวค่ำครับเมื่อคืนขับรถมาจากชัยภูมิครับหลงไปโคราชนูนบุรีรัมย์เลยครับ
มันง่วง
แถมของพระเจ้าค่ะ
ท่านนะ ได้ข่าวนพดลบ้างหรือเปล่า นี่หายไปหลายเพลาแล้วนะ
กระหม่อมฉันไม่ทราบข่าวนพดลเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ส่งข่าวกลับ ไม่ได้ข่าวกันเลยเหรอ
เป็นหมายชนี้ไปยังไง
มาแล้ว เจ้ารอเจ้าแรม
ไอ้หลอยแหลม ไอ้แหลม
เฮ้ย
เจ้าหลอเจ้าแหลม ทำไมกลับมาแค่สองคน
เอาใจดีๆไว้ดิเพื่อน
สภาพทำไมเป็นแบบนี้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรบอกเรามา
พระองค์ท่านพระองค์ท่านเจ็บหนักมากตอนเนี้ยแม่ทัพนพดลน่ะถูกจับตัวไปแล้วพระเจ้าค่ะ
นพดลถูกจับแล้ววะ
นพดลนพดล เอาไงต่อพระเจ้าค่ะ
มันบาดเจ็บมากพาไปหาเพชรหลวงก่อนไป
จะทูลลา
ไปรีบไป
เดี๋ยวเพื่อนทนหน่อยเดี๋ยวจะถึงโรงหมอแล้ว
เออ นพดล ไม่ได้การแล้ว ทหารฟังคำสั่ง
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ยกกองทัพเราจะไปช่วยนพดล
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ พระองค์คิดจริงแล้วหรือ ว่าการยกกองทัพไปในครั้งนี้ พระองค์จะได้รับชัยชนะกลับมา เอาอย่างนี้ดีกว่าพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าประกาศสงคราม ถึงตัวจะตายก็ไม่เสียดายชีวิต กระหม่อมฉัน ขอรับอาสา ไปเป็นคนช่วยนพดลเองพระเจ้าค่ะ
ท่านนา เราแก้วฟ้าขอบใจท่านนามาก ที่จงรักภักดี และเป็นห่วงเราแก้วฟ้า มาโดยตลอดเวลา แต่ข้าเป็นกษัตริย์ ปกครองอโยธยาแห่งนี้ ฝีไม้ลายมือก็ไม่มี นพดล ต้องมาเดือดร้อน ก็เพราะข้าแก้วฟ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น และที่สำคัญเลย เสด็จพ่อแสงสุริยาต้องมาตาย ต่อหน้าข้าแก้วฟ้า ขอบคุณครับ ช่วยพระองค์ท่านไม่ได้ และครานี้ นพดลมาถูกจับ ต้องมาตายเพราะข้าแก้วฟ้า ท่านนะ ข้าทนไม่ได้ต่อไปแล้ว ข้าจะขอทำหน้าที่ลูกผู้ชาย ข้าจะยกกองทัพ ไปช่วยนพดลกลับมา แต่ถ้าหากข้าไม่อยู่อโยธยา จะขาดคนปกครองและดูแลไม่ได้ พระแสงเล่มนี้ ท่านน้าเก็บเอาไว้ มันเป็นตัวแทนของเราแก้วฟ้า ยามที่เราไม่อยู่ เราฝากราษฎร ฝากแผ่นดินอโยธยาให้ท่านน้าดูแล แทนข้าพเจ้าด้วย ศึกครั้งนี้มันใหญ่หลวงนะ ข้าแก้วฟ้า จะยกกองทัพเข้าเหยียบหงสาวดีเพื่อช่วยนพดลและที่สำคัญแก้แค้นแทนเสด็จพ่อข้าให้ได้
เชิญเสด็จพระ เชิญเสด็จพระยุค่ะเสด็จพระเจ้าค่ะ
อย่าได้ห่วงข้าพเจ้าเลย จะขอรบดูสักครั้งเราจะไม่นั่งดูได้ แก้วฟ้า ก็ลูกผู้ชาย ถึงตัวจะตาย ก็ช่างขอให้เถิดหน้าพระกา นั้นจงรักษา บ้านเมือง ศึกไทยมอญต่อเนื่องกลัวจะเป็นเรื่อง ลุงรัง คิดแล้วมันก็ เจ็บใจเราเรียนอะไร ก็ไม่จบถึงเป็นกษัตริย์ มีครบแต่ไอเรื่องการรบล้าหลัง
เหมือนนพดลถูกจับ
เข้าไปก่อน ทุกคนตามมา
จากข้าวแม่ทัพหงสา ตัวเราก็ มีวิชา จะขอตามล่าไล่หลัง ไปก่อนเลยท่านนะ
เรื่องทำสงครามมาคร่ำค่า ชีวิตประกาศสงคราม เคยสร้างชื่อเกียรติงามเคยทำสงครามหลายครั้ง ทหารเสือกลับมาเหลือแค่ ทหารแก่ๆเฝ้าวัง
พระองค์พระเจ้าค่ะ